มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย วิทยาเขตแพร่ ก่อตั้งเมื่อวันที่ 10 มกราคม พุทธศักราช 2530 โดยพระเดชพระคุณพระเทพวิริยาภรณ์ สุจี กตสาระมหาเถระ และคณะสงฆ์ภาค 6 ณ วัดพระบาทมิ่งเมืองวรวิหาร ตำบลในเวียง อำเภอเมืองแพร่ จังหวัดแพร่ โดยมีชื่อว่า มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยในพระบรมราชูปถัมภ์ วิทยาเขตแพร่ เปิดทำการเรียนการสอนในระดับปริญญาตรีคณะครุศาสตร์ สาขาวิชาการศึกษานอกโรงเรียนเป็นปฐมฤกษ์ ในระหว่างปีพุทธศักราช 2530 ถึง 2540 มีพระเดชพระคุณพระมหาโพธิวงศาจารย์ สุจี กตสาระมหาเถระ ได้รับแต่งตั้งจากสภามหาวิทยาลัย ให้ดำรงตำแหน่งรองอธิการบดีเป็นรูปแรก ปีพุทธศักราช 2540 มีพระราชบัญญัติมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ซึ่งประกาศในราชกิจจานุเบกษา เมื่อวันที่ 1 ตุลาคม พุทธศักราช 2540 ภายใต้พระราชบัญญัติฉบับนี้ จึงได้รับการรับรองเป็นมหาวิทยาลัยในกำกับของรัฐ มีสถานะเป็นนิติบุคคล โดยใช้ชื่อว่า มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย วิทยาเขตแพร่ ปีพุทธศักราช 2541 ถึง 2545 พระครูพินิจธรรมประภาส ได้รับแต่งตั้งจากสภามหาวิทยาลัย ให้ดำรงตำแหน่งรองอธิการบดีรูปที่สอง ปัจจุบันดำรงสมณศักดิ์ที่พระราชสิทธินายก ปีพุทธศักราช 2545 ถึง 2554 ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ด็อกเตอร์ พระครูโสภณพัฒนานุยุต วรเชษฐ์ ชวนปัญโญ ได้รับแต่งตั้งจากสภามหาวิทยาลัยให้ดำรงตำแหน่งรองอธิการบดีรูปที่สาม และในปีเดียวกันนี้ มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิทยาเขตแพร่ ได้เริ่มขยายการก่อสร้าง ณ ที่ทำการแห่งใหม่ โดยกุศลจิตของพ่ออาจารย์รัฐ พนมขวัญ อดีตผู้อำนวยการโรงเรียนป่าไม้ ได้เห็นคุณูปการของการศึกษาคณะสงฆ์จังหวัดแพร่ จึงได้ยกที่ดินส่วนบุคคลถวายให้กับมหาวิทยาลัยติดกับวัดพนมขวัญ บ้านหนองห้า ตำบลแม่คำมี อำเภอเมืองแพร่ จังหวัดแพร่ จำนวน 7 ไร่ 3 งาน 50 ตารางวา เพื่อใช้เป็นสถานที่ก่อสร้างมหาวิทยาลัยแห่งใหม่ในปัจจุบัน ต่อมาองค์การบริหารส่วนจังหวัดแพร่ โดยนายแพทย์ชาญชัย ศิลปะอวยชัย นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดแพร่ได้ก่อสร้างอาคารหลังแรกถวายให้กับมหาวิทยาลัย โดยได้กราบอาราธนาเจ้าประคุณสมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์ เจ้าคณะใหญ่หนเหนือ วัดปากน้ำภาษีเจริญ กรุงเทพมหานคร เมตตาเป็นองค์ประธานวางศิลาฤกษ์อาคารสำนักงานวิทยาเขตแพร่ ปัจจุบันมหาวิทยาลัยได้แต่งตั้ง เจ้าประคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์ ประสิทธิ์ เขมังกโร ดำรงตำแหน่งประธานสภามหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย วิทยาเขตแพร่ รองศาสตราจารย์ ด็อกเตอร์พระราชเขมากร ประยุทธ์ ภูริทัตโต ได้รับแต่งตั้งจากสภามหาวิทยาลัย ให้ดำรงตำแหน่งรองอธิการบดีรูปที่ 4 และคณะผู้บริหารประกอบด้วย ด็อกเตอร์พระครูโฆสิตสังฆพิทักษ์ ดำรงตำแหน่งผู้ช่วยอธิการบดีฝ่ายบริหาร นายสุขุม กันกา ดำรงตำแหน่งผู้ช่วยอธิการบดีฝ่ายกิจการทั่วไป ด็อกเตอร์ธาดา เจริญกุศล ดำรงตำแหน่งผู้ช่วยอธิการบดีฝ่ายวิชาการ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ด็อกเตอร์พระครูสุนทรธรรมนิทัศน์ ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการวิทยาลัยสงฆ์แพร่ ด็อกเตอร์พระมหาสิทธิชัย ชยสิทธิ ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสำนักวิชาการวิทยาเขตแพร่ ด็อกเตอร์พระครูสิทธิชยาภิรัตน์ ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสำนักงานวิทยาเขตแพร่ ผู้ช่วยศาสตราจารย์สุพจน์ แก้วไพฑูรย์ ดำรงตำแหน่งรักษาการรองผู้อำนวยการสำนักงานวิทยาเขตแพร่ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ด็อกเตอร์สมจิต ขอนวงศ์ ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสำนักวิทยาลัยสงฆ์แพร่ นายกฤษ อินเต็ม ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการส่วนสนับสนุนสำนักวิชาการวิทยาเขตแพร่ นายธีรวัฒน์ ผัดผ่อง ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการส่วนบริหารสำนักงานวิทยาเขตแพร่ นางฐิตารี วงศ์สูง ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการส่วนคลังและทรัพย์สิน ปัจจุบันมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิทยาเขตแพร่ ได้จัดการเรียนการสอนในระดับปริญญาตรี 3 คณะ 5 สาขาวิชา ได้แก่ 1. คณะพุทธศาสตร์ สาขาวิชาพระพุทธศาสนา 2. คณะครุศาสตร์ สาขาวิชาสังคมศึกษา และสาขาวิชาการสอนภาษาอังกฤษ 3. คณะสังคมศาสตร์ สาขาวิชารัฐศาสตร์ และสาขาวิชานิติศาสตร์ ในระดับปริญญาโท สองสาขาวิชา ได้แก่ สาขาวิชาพระพุทธศาสนา และสาขาวิชารัฐศาสตร์ สถานที่ก่อตั้งมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิทยาเขตแพร่ เลขที่ 111 หมู่ที่ 5 บ้านหนองห้า ตำบลแม่คำมี อำเภอเมืองแพร่ จังหวัดแพร่ วิทยาเขตแพร่ มุ่งปฏิบัติภารกิจหลักสำคัญในฐานะสถาบันอุดมศึกษาที่มีคุณภาพ และได้มาตรฐานสากล โดยจัดการเรียนการสอนในลักษณะการนำความรู้ทางพระพุทธศาสนา บูรณาการกับศาสตร์สมัยใหม่ ให้เกิดเป็นองค์ความรู้ที่นำไปสู่การพัฒนาจิตใจและสังคมอย่างยั่งยืนของคนในชาติอย่างทั่วถึง ตลอดถึงการดำเนินโครงการต่างๆ ตามภารกิจของมหาวิทยาลัยทั้งสี่ด้าน คือ 1. ผลิตบัณฑิต 2. วิจัยและพัฒนา 3. ส่งเสริมพระพุทธศาสนาและบริการวิชาการแก่สังคม 4. ทำนุบำรุงศิลปะและวัฒนธรรม คณะผู้บริหาร คณาจารย์ เจ้าหน้าที่ และนิสิตทุกรูปและทุกคน ยินดีต้อนรับทุกท่านด้วยความยินดีอย่างยิ่ง